โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผมตอนนี้กลับมาพบกับผม Mr.cat อีกแล้วนะ โอเคก็กลับมาอยู่กับหน้าเกมบาคาร่าสายฟ้าอีกแล้วนะผมวันนี้นะ ก็เอาทุนเข้ามาที่ 2,500 นะผมวันนี้มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่านะ โอเคขอเปิดหัวไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันนะผม
Revolver 6 cards.
1,250 บาทนะ ก็พักหลังมานี่ได้กำไรเยอะอยู่นะผม
Alright, betting time is open now.
เพราะว่าติดสายฟ้ารัวๆเลยนะ
Thank you very much wish you all the best of luck.
ติดสายฟ้ารัวๆเลยนะทุกคนนะ มาดูกันว่า 1,200 ไม้นี้จะได้หรือเปล่ามาแล้วเปลี่ยนไพ่ เปลี่ยนคนด้วยนะผมเปลี่ยนคนแจกด้วยนะ โอเคขอไปที่น้ำเงินแล้วกันนะผมส่วนมากบาคาร่าสายฟ้าจะเปิดหัวที่น้ำเงินนะเท่าที่สังเกตมานะผม มาคูณ8คูณ3คูณ5คูณ4จัดไป
So no more bets in this game. We have 4 lighting cards.
เปิดมาหัว8มาเลยมาลุยแจ็ค
4 for a player, 5 for a bank, 6 for a player, 3 for a bank.
โอ้ มัน 5ว่ะ เอา 9สวย
Player wins 9 over.
นี่ไงครับผม
Congratulations to the winners.
บอกแล้ว
Thank you.
มันต้องเปิดมาที่หัวน้ำเงินแน่ มาตอนนี้ก็บวกมาแล้วนะผมบวกมา
Betting time is all yours.
1,000 บาทนะ ตามน้ำเงินอีกไม้หนึ่งนะผม250 บาทนะตานี้ ติดสายฟ้าหน่อยเถอะมา
No more bets and 3 lighting cards in this one.
คูณ3คูณ3คูณ3นะผมลูกอีแมม มาผิดดอกนะผม
Back for the bank.
นี่ไงหลับไป1หลับสนิท9มาอีกแล้วผมสวย
Player wins 9 over 8.
แล้วติด 8ด้วย ติดตัวคูณนะผมแต่ไม่ชนะนะโอ้โห
Betting time.
มาไม้นี้ขอให้ไปที่แดงแล้วกันนะผมไปที่แดงแล้วกันนะไม้นี้นะ โอเคไปอีก 1,250 บาทนะผม ก็ได้อีกไม้หนึ่งก็น่าจะเลิกแล้วนะ
9 seconds.
ได้อีกไม้หนึ่งก็น่าจะเลิกแล้วนะผมไม้นี้
No more bets.
พักหลังเริ่มจับมันได้แล้วนะผมเริ่มเข้าใจ
Game.
บาคาร่าสายฟ้าแล้วนะ นี่ไงเปิด8มาฝั่งนู้นกูโดนแน่เลย
Player back for
ยังไงหลับผมหลับสนิทครับผมมัน9อีกแล้ว
over back.
มัน9อีกแล้วครับผม
Thank you for the game.
โอ้โห ยังขาดทุนอยู่นะ
Time to welcome new commercial.
มา
See you here. Thank you.
ยังไงดีวะ
Player won't play
ไป
Thank you.
ทุ่มสุดตัวแล้วกันนะไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายและท้ายสุดแล้วกันนะผมวันนี้ ติดตัวคูณกูจะหัวเราะให้เลย
Bets. 3 lighting
แต่ผมว่าออกแดงเชื่อไหมถ้าผมแทงแบบนี้นะออกแดงแน่นอนทุกคนดู นี่ไง3มา6ฝั่งนู้น
Player back for the bank
นี่ไงหลับไป1ครับผม
Player wins 6 over.
6 สวยมาอีกแล้ว โอ้โห มาขึ้นสัก 4,000
Betting time.
มาขอสวนแล้วนะผมตานี้ไปที่แดงแล้วกันนะ
Place your new bets.
โอเคตานี้ไปที่แดงแล้วกันนะผม 1,000 บาทแล้วกันนะ ขออนุญาตสวนนะผม
Betting time. No more bets.
เผื่อจะได้นะ
4 letting cards in this game. Good luck.
เคด้วยมา
2 for the player, 5 for the bank, extra for the player, banker is 5 overall.
2 กงกง เรียบร้อยสวยครับผม มาบวกมาที่ 4,300 แล้วนะ
Keep it up.
มาขอ350เล่นแล้วกันนะผมตามไปที่แดงอีกไม้หนึ่งนะ เผื่อจะติดตัวคูณกับเขาบ้างนะผม
Final seconds.
ตัวคูณไม่ออกเลยเว้ย เงียบเลยนะผม
No more bets. And 5 letting cards in this round.
คูณ 3คูณ4คูณ4คูณ5คูณ2โอ้โหตัวคูณอย่างเยอะผมว่าแดงไม้นี้น่าจะมาว่ะ น่าจะมาว่ะ
For the player, back for the bank, double draw. So bank
สวย
4. Congratulations, thank you for playing.
โอ้โห อะไรมันจะแม่นเบอร์นี้
Well done.
ผมว่าไม้นี้มา ผมว่าไม้นี้มาตัวคูณอะ
Betting time.
เชื่อปะ ไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งครับผม ทรงนี้
Final seconds. No more bets. So 3 cards, 3x and Jack of spades 3x.
หรือเปล่าโอ้โหตัวคูณอย่างน้อย ขอถอนคำพูดแล้วกัน นะนั่นไงผมบอกแล้ว
Lighting card for the player. 1 for the player, 3 for the bank, extra for the player, extra for the bank, sliding card again.
สวยอุ้ย
So 3x, congratulations.
ตีตัวคูณด้วยเห็นปะ เนี่ย
So your so
ผมบอกแล้วทรงนี้
8 paddle, just player and double.
จะขึ้น 6,000 แล้วนะ
So player, 2 players, my compliments.
ผม
So betting time.
คิดว่าจะไม่มาซะแล้วนะ
Final seconds.
มาไปโอ้โหไม่ทันนะ ไม่ทันนะผม
No more bets.
ไม่เป็นไร
So 4
มาเดี๋ยวขออีกไม้หนึ่งแล้วกันนะผม
Good luck.
ตานี้ไม่แน่ติดตัวคูณอีกนะเชื่อปะ
Lighting card for the player.
นี่ไง
2 4 for the player, 1 for the bank, double draw. And banker in 7 overall.
โดนครับผ
Congratulations, thank you for the game. Enjoy.
มให้แดงไปอีก750แล้วกันนะ โอเค
Feel free to place your
ไม้สุดท้ายแล้วนะผมและท้ายสุดแล้วนะ ก็ถ้าได้ก็พอนะผมไม่ได้ก็เลิกเหมือนกันนะ ก็ใครอยากเล่นบาคาร่าสายฟ้าตามผมนะผมก็ทักมาสอบถามกันได้นะไลน์อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างเลยนะผม ทักมาสอบถามกันได้นะ ปลอดภัยแน่นอนนะผมเว็บตรงนะ
Good luck to you.
มาติดแน่นอน ยังไงก็ติด
For the player, 2 for the bank,
ยังไงก็ติด
for the bank, and banker in 7.
โอ้โห ได้ครับผมได้
Congratulations to all the winners.
โอเค
Thank you for playing.
ก็พอเท่านี้ดีกว่าละกันนะผมเอาเข้ามาที่ 2,500 นะก็บวกขึ้นมา 6,400 แล้วนะผม โอเคก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปหน่อยนะผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับ
No more bets.